เนื่องด้วยว่าเดอเป็นฟาโรห์ดังนั้นเราจำเป็นต้องมีพีระมิด
ช่วยด้วยคำสาปของฟาโรห์กำลังจะเล่นงานกู ต้องพูดว่าอย่างนี้ตอนเด็กเรามีภาพจำกับมัมมี่เยอะหนึ่งก็คือหนังมัมมี่ที่แสดงโดยชาคริส
<laughs> ไม่ใช่ <laughs> ดีแล้วที่เราจำเป็นคนนี้ถ้าเกิดเด็กรุ่นต่อไปเขาจะจำเป็นเวอร์ชันทอมครูซที่ไม่มีใครดู
ก็อยู่ใน magnet ตู้เย็นผมเลย
เฮ้ยบ้านผมก็มี
น่าจะเป็น magnet ที่มีทุกบ้านไม่ว่าคุณจะจนหรือรวยก็ตาม
ไม่ว่าคุณจะอยู่ใกล้หรือไกล
<laughs> คำสาปฟาโรห์
พอคุณพูดว่าคำสาปฟาโรห์หน้าผมแม่งเป็นหน้าอิโมเทปทำท่าโทนี่
เมื่อกี้สภาพเลยว่าตอนเด็กผมโตมากับเกมฟาโรห์นะดังนั้นผมจะต้องอยู่กับการทำ canopic jar โหลเครื่องใน
ผมนึกว่าคุณจะหานาสุลมูล
<laughs> การเล่นเกมฟาโรห์เป็นอะไรที่ canonically แล้วมันเป็นรอยเครดเดิมเพราะนั้นหลังจากที่ผมดูหนังมัมมี่เล่น Metal Slug ก็ชอบเป็นมัมมี่จริงๆแล้วผมชอบเป็นมัมมี่หรือเปล่าเล่น PB ผมก็ใช้ M4 พันผ้าทุกอย่างที่ผมใช้พันผ้าหมดเลยแม้กระทั่งหมาของผมก็พันผ้าเพราะมันตายไป <laughs> แล้วก็มือของผมก็พันผ้าเพราะโดนคัตเตอร์บาด
ผมเชื่อมาตลอดนะว่ามัมมี่มันเป็นทิชชู่
ไม่ มันมัมมี่ต้องมาจากผ้าลินินคือคุณคิดดูว่าตอนผมเล่นฟาโรห์ผมยังต้องมานั่งทำไอ้ไหเครื่องในให้แม่งนึกภาพเหมือนคุณจะต้องมีสินค้าของคุณก็คือมีกระดาษทรายมีผ้าลินินแล้วคุณยังต้องมีไหเอาไว้ใส่เครื่องในคุณแบบเอาไว้ให้คนอีสานถ้าคุณเอาตำนานพวกมัมมี่กับกระสือมารวมกันได้นี่คือทั้งคู่จะ benefit กันว่าอันนึงชอบกินไส้ชอบกินขี้ ส่วนอีกอันนึงต้องเอาไส้ออกก่อนจะเปลี่ยนร่างไปเป็น M4 พันผ้า
ผมว่านั่นปอบนะไม่ใช่กระสือ
มันก็เหมือนกันแหละตอนเด็กอยากเป็นมัมมี่โตมา <laughs> ต้องการมัมมี่ <laughs> คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าตอนเด็กแทบทุกคนเลยจะต้องผ่านประสบการณ์การเจอมัมมี่มาเยอะยกตัวอย่างหนังมัมมี่99ภาคแล้วก็ไปเจอมัมมี่ใน Metal Slug แล้วก็เล่นเกมอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับอียิปต์โบราณก็จะต้องมีมัมมี่
รวมถึงแม่ของคุณด้วย
ก็ไอ้นี่จริงๆก็อยากได้มัมมี่เหมือนกัน
<laughs> อานาสุลมูล
คุณอาจจะคิดว่ามันคือ The Mummy จริงๆมันคือ The Mummy
<laughs> The Mummy Return แม่กลับมาแล้ว
ขนาดนักบินชื่อดังชาร์ลส์นาเบิลยังมี mummy issue เลยคำสาปฟาโรห์คุณคิดสภาพนะว่ามัมมี่ยังเป็นหนึ่งในสิ่งที่คนอยากได้ที่สุดมาตั้งแต่ยุคโบราณอ่ะอย่างสมัยก่อนอ่ะแทบทุกเกมเลยมัมมี่มันจะไม่เคยทำอะไรเลยเว้ยจนกระทั่งมีไอ้มือบอนที่ไหนไม่รู้เข้าไปในสุสานมันแล้วก็ <laughs> ขโมยของมันแล้วสุดท้ายแล้ว
<laughs>
มัมมี่มันก็จะมาเอาของคืนหรือถ้าเป็นปัจจุบันเนี้ยก็คือเหล่า MILF hunter ทั้งหลายก็ต้องการมัมมี่ของตัวเอง ตลอดหลายแบบ 1,000 2,000 ปี 4,000 5,000 ปีตั้งแต่มนุษยชาติตั้งอารยธรรมลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสมามัมมี่เป็นสิ่งที่ high demand ตั้งแต่ยุคนั้น
เพราะสิ่งที่เหล่าชายต้องการนั้นไม่ใช่ชีวิตที่ดีแต่เป็นแม่
แต่เป็นพระมารดา ซึ่งทีนี้ก็คือหลังจากที่ผมวัยเด็กถูกหลอมมาอย่างยาวนาน <laughs> ด้วยการอยู่ใน media จำนวนมากว่ามัมมี่มันเป็น fiction โปรดของผมผมไม่ชอบซอมบี้เลยผมเป็นคนที่เฉยๆกับซอมบี้ตอนเด็กนี่ผมจะอยู่กับมัมมี่ค่อนข้างเยอะ
ว้าแย่จัง
ทำไมคุณไม่มีมัมมี่อ่ะ
<laughs> สัตว์
นี่เป็นหนึ่งในพฤติกรรมไร้มัมมี่พอเล่นอะไรที่เกี่ยวกับมัมมี่มาเยอะสุดท้ายแล้วผมก็ไม่คิดว่าผมจะโคจรกลับมาเจอมันอีกรอบในเกมสุนัขหมาของผม <laughs> ในเกมหมาเวตาลก่อนที่คุณจะถูกลำเลียงไปที่วิหารฟาโรห์ใช่ไหมมันชื่อด่านเนอะถูกป่ะ
วิหารฟาโรห์ถูกใช่
ผมเคยเป็นมัมมี่มาก่อนแล้วผมเป็นมัมมี่ปาหินเลยแล้วคือสภาพก็คือคุณจะได้มีภาพจำกับมัมมี่ตั้งแต่แบบแม่งแปลงเป็นขุยผ้าแล้วก็ขว้างโมโลทอฟได้กับอีกการหนึ่งก็คือเห็นหมามัมมี่แล้วคุณก็ไล่เตะนะ
หมามัมมี่นี่เกมอะไรวะ
ใช่ไม่ข้อสลักมันมีหมามัมมี่
เฮ้ยน่ารัก
เนี่ยตัวเนี้ยมันโดนคุณเตะโดนรถ
เฮ้ย เหี้ยแม่งเอา
วิธีการอุดปากหมาข้างบ้านแล้วทีนี้พอโตมาสุดท้ายผมก็มาจบลงที่นี่สถานที่ที่ผมก็ไม่คิดว่าผมจะได้เจอมัน ผมเปิดเบากันโอ้ยเบาเลยไม่เบาเลย
ได้เปิดเบาไป
<laughs> ใครจะชนะมัมมี่อายุหลายพันปีกับบาซูก้าสีรูลายเสือ
เงี้ยโอเคก็ชอบลายเสือนี่มันเกมเปิดโลกผมเลยนะเว้ยเกมที่ทำให้ผมรู้จักคำว่า voice over IP
ผมมีไมค์สว่างอยู่ตัวที่ผมพยายามพูดแต่ไม่มีใครได้ยิน
ผมมีไมค์ที่แบบไมค์อันละ99 บาทนะผมที่เปิดมาแล้วเสียงก็เป็นแบบ พี่ถ้าพี่บังให้ผมนะผมให้50 ทรูแล้วพอจบตาผมก็ออกเกม
ผมไม่รู้ไมค์ผมมีเสียงแบบผมไม่ต้องพูดมันก็มีเสียงผมกดเปิดไมค์นั่นก็แบบหล่อเสียงขึ้นถ้าให้เดาก็คือไมค์น่าจะช็อตแล้ว ก็คือทุกครั้งที่ผมกดเปิดไมค์ก็คือกลายเป็นเสียงอิเล็กโต ในพวกการ์ตูน
พวกเราทุกคนเคยเป็นเพื่อนในคอลของใครบางคนเสมอไม่ว่าจะเป็นเทพแห่งสายลม เทพแห่งเสียงโทรทัศน์
เป็น dominant สายฟ้า บาซูก้านี้มันไม่ได้ฆ่าแค่มัมมี่มันฆ่าไอ้นี่ยังได้เลยไอ้เวสเกอร์
<laughs> มันฆ่าไทยแลนด์
ทุกอย่างที่เป็นสิ่งมีชีวิต bio ทุกอย่างตายได้ด้วยไอ้บาซูก้าสีรู
ผมมาเล่น Xshot เพราะหมดมัมมี่เลยนะเพราะผมเห็นไอ้นี่มันอะผมเห็นใน trailer เหมือนที่แบบ แล้วผมก็โอ้โหแล้วมันเกม multiplayer ผมไม่เคยเห็นเกมนี้มาก่อนทั้งที่ยุคนั้นมันมีเกมที่ชื่อว่า Left 4 Dead อยู่แล้ว
ผมว่าเล่นในช็อตผมไม่มีตัวเลือก เป็นผมโดนเกณฑ์ทหาร แต่ก่อนตอนเด็กผมอยากเล่นเกมที่เป็นหน่วยพิเศษมากเลยผมเห็นหน่วยพิเศษใน Xshot ถึงมันจะพอมันก็ไม่ได้ดีเถิด Special Force หรือ Point Blank หรอกแต่ว่า
ที่ Xshot ตอนเกมมันเพิ่งเปิด skin มันเป็นทหารปกติไงมันยังไม่มันไม่เหมือนไอ้ CSO อ่ะที่มันจะเป็นแบบเป็นไอ้กล้ามใส่ชุดเสื้อกล้ามอะ
ไอเด็กแว้นนะคือไอตอนที่ผมมาเล่นอะคือ Xshot เราจะใส่ชุดม้าลายใช่ไหมชุดทางม้าลายก็คือตอนนั้นผมก็รู้สึกว่าเกมก็พอเล่นได้นะผมพยายามเล่น roleplay สุดเลยผมใช้ M60 ตั้งขาทรายอะคุณซึ่งมันแบบมันไร้ประโยชน์มากอะสุดท้ายผมก็โดนเปลี่ยนเป็นหมูไม่ก็ snowman แล้วก็ตาย
เฮ้ยเราพวกเดียวกันเลยตอนนี้ผมเดินเข้ามาหาเลยแบบ Dylan you son of a bitch แล้วก็เอากล้ามโตเบ่ง
ผมขอเป็นคนขาวตอน shake hand มันเป็นเกมไม่กี่เกมอะคุณที่ทำให้ผมรู้ว่าพลั่วมันตีแรงกว่ามีด
คุณไม่เคยใช้ขวานก็เงี้ย
ผมไม่ได้เติมเลยผมไล่เก็บปืนชาวบ้านนะผมเป็นเด็กจนๆกับไมค์ dog shit ราคาไม่รู้เท่าไหร่อ่ะคือไมค์ผมไม่เคยมีใครคุยกับผมได้ตอนเด็กผมก็เคยรู้สึกน้อยใจนะว่าไมค์มันไม่ดังหรอกแต่พอกดดูหลอดเสียงผมดังเกือบที่สุดอ่ะโดยที่ผมไม่ต้องพูดอ่ะ
<laughs>
<laughs> และทีนี้ก็คือพอมา end up ใน Xshot เราก็ต้องใช้สิ่งที่เรามีให้ถึงที่สุดใช่ไหม
นั่นคือ
สุดท้ายเขาก็ต้องเล่นทุกโหมดไงผมก็เล่น Deathmatch อ่ะไม่เป็นไร Deathmatch แล้วผมก็ชอบเล่นโหมด Ghost โหมดประจำผมคือโหมด Ghost เพราะตอนเด็กผมชอบดู Predator แต่แน่นอนว่ามันไม่ใช่ Predator ธรรมดา มันคือ Predator ปะทะเอเลี่ยน
เชื่อผมชอบมากเลยเว้ยตอนเด็กผมดูแล้วผมก็ร้องไห้
สนุกเหรอ
กลัว
แล้วทีนี้ก็คือพอมาเล่นในโหมด Ghost ใช่ปะเราก็แบบชอบโหมดที่มันเป็น supernatural เกมสมัยก่อนมันจะเป็นให้ทหารยิงกันเองเงี้ยนี่แบบถ้าเล่นโหมด Ghost ผมได้เล่นเป็นผีอะคุณ Anomaly ที่คนไทยทุกคนต่างใฝ่หา
แล้วใครจะไม่อยากเป็นผีมองไม่เห็นแล้วเวลาคนอยู่นิ่งๆมันจะเนี่ยเวลาคนอยู่นิ่งๆแล้วมันจะมองไม่เห็นมองไม่เห็นแล้วจับต้องไม่ได้
มองไม่เห็นและจับต้องไม่ได้ อันนี้คุณหมายถึงผีใช่ไหมแล้วทีนี้ก็คือพอผมมาเล่นในโหมด Ghost ใช่ไหมเราก็โอเคมันก็สนุกดีนะแต่ว่าก็ต้องยอมรับจริงๆว่ามันมีหลายอย่างเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งก็คือคนที่แม่ง โดนอาวุธ melee ทีเดียวไม่ตายก็มีเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็พวก hack ที่แม่งยิง Ghost ได้โดยที่แบบ คุณกลายเป็น Ghostbuster ผมโดนไล่ฆ่า <laughs> ผียังต้องกลัวคุณถ้าสมมติคุณเจอลูกเจ็ดล็อกเป้าผมไปแอบอยู่ในท่อไหนมันก็วิ่งตามมายิงได้คุณคิดสภาพว่าคุณเป็นผีคุณจะกลัวไหม พอเล่นทุกโหมดใช่ไหมโอเค deathmatch ผมแพ้เทพทูเล่นโหมด Ghost ผมแพ้ hack แล้วกันแต่ว่าโหมดหนึ่งแล้วกันที่ผมรู้สึกว่าผมพอจะมีอนาคตหน่อยแล้วก็เป็นถิ่นที่อยู่ของผมเพราะว่าไหนๆเราก็เป็นฟาโรห์อายุมามากกว่าครึ่งชีวิตแล้วกันแล้วพออย่างนั้นผมก็เลยมา end up เป็นฟาโรห์
จริงๆแล้วเราที่เรามาที่สุสานฟาโรห์เราเพื่อมาเจอเดิร์ฟเราจะได้ meet and greet กับเดิร์ฟในเกมนี้
มาเฝ้าเหล่าคนงานที่ขุดหินอ่อนของผม เพราะว่าผมเป็นคนที่อยู่บนยอดพีระมิดตราบใดที่คุณยังขึ้นไม่ถึงยอดคุณจะยังต้องเป็น downline ผมต่อไป
แต่อันนี้คือคุณลงมาเพิ่มแรงงานเองเลยนะด้วยการเข้าไปสะกิดอะสะกิดแตะแม่งกลายเป็นมัมมี่
<laughs> เหมือนคุณวิ่งไปจามใส่คนอื่นแล้วคุณเป็นโรคติดต่อแล้วคุณวิ่งไปฮะเฉยใส่เขา เฮ้ยไม่เข้าตอนนี้โดนมัมมี่จิ้มตูดนะครับ
มันลงยากมันลงยากมึงไม่เข้าใจหรอกตรงเนี้ย
โอ้
ถ้าเกิดคุณไม่มีความสามารถที่จะกดกระโดดและนั่งคุณจะไม่สามารถเข้าไปได้เว้ย
ตอนเด็กผมมีความเข้าใจผิดๆเลยว่าไอ้ตัวผู้หญิงมันจะมุดเข้าไปง่ายกว่าจนกระทั่งผมเห็นมัมมี่ตัวสูงกว่าผมวิ่งเข้าไปได้โดยที่ผมแบบยังไม่สามารถเข้าไปได้
จริงๆผมก็ไม่เข้าใจนะไอ้ตรงนั้นน่ะตรงที่มันคนมันต้องมุดเข้าไปอ่ะมัมมี่กดนั่งมันก็แบบทุกคนนั่งมันก็พ้นเนี่ยแต่แบบ
ใช่
collision แม่งโดนหัว
จริงมัมมี่มันเข้าไปได้เพราะว่ามันแปลงเป็นผ้าได้เหมือนใน Metal Slug ซึ่งพอเราต้องมาเล่นโหมดมัมมี่ใช่ไหมโหมดนี้ข้อดีของมันคืออะไร ข้อดีของมันก็คือหนึ่งผมไม่ต้องกังวลเรื่องว่าตัวผมจะเลือดน้อยเพราะว่าถ้าผมเป็นมัมมี่เมื่อไหร่แล้วก็ kill death นั้นมันไม่ใช่เรื่องสำคัญอีกต่อไปแล้วขอแค่ผมแบบขอผม touch หน่อยสุดท้ายก็ได้ผลคือจริงๆกับโหมดเนี้ยมันจะมีอยู่สองอย่างเลยถ้าผมเป็นมัมมี่ผมอยากเป็นมัมมี่แต่คนแรกๆส่วนถ้าผมเป็นคนผมไม่อยากเป็นคนชุดสุดท้ายเพราะว่ามัน pain เกินแล้วผมไม่มีปืนเติมแล้วด้วยความที่เราใช้ M60 เราไม่ได้ใช้ minigun เราไม่ได้ใช้ M134 กับเราไม่ได้ใช้ไอ้สี่รูเราต้องนอนนะคุณแล้วถ้าเราต้องนอนเราต้องนอนข้างหน้าแล้วเราก็จะเป็นคนแรกที่โดนกระโดดแทงจากข้างล่างกับโดนตีคนแรกเพราะว่าเราอยู่หน้าแถว
คุณใช้ปืนหรูยังวะผมใช้ MP5
ตัวใช้ MP5 ในหมวดนี้จริงๆคุณจัดว่าเป็นตัวถ่วงความเจริญเลย
<laughs> มันพลิ้ว
ใครใช้ปืนที่ไม่สามารถ knock back มัมมี่ได้ประมาณแบบ1ไมล์ต่อการยิงครั้งหนึ่งนี่คือคุณเป็นตัวถ่วงทีมแล้วใครบอกมัมมี่ไม่สามารถ moonwalk ได้เกมนี้พิสูจน์ได้เห็นแล้วไมเคิลแจ็คสันยังไงอะตอนคุณโดนยิงก็ตัวคุณถอยไปข้างหลัง
มีโหมดมัมมี่ผมพูดเลยนะว่าเป็นโหมดไม่กี่โหมดที่ผมสามารถเล่นกับเพื่อนผมได้ครบทุกคนเพราะว่าเพื่อนของผมบางคนเป็นแบบเป็นศาสนาที่ไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับหมูได้มันทำให้เขาแบบ เล่นโหมดธรรมดาไม่ได้แล้วโหมดมัมมี่เป็นโหมดเดียวที่มันไม่มีระเบิดหมูอะคุณ
จริงเหรอ คุณจะต้องรู้สึกไงว่าถ้าคุณเป็นฟาโรห์คุณโดนระเบิดหมู
<laughs> กลายเป็นมัมมี่หมู <laughs> โหมดมัมมี่มันจะมีจุดจุดหนึ่งที่มันจะเป็นไอ้ท่อนไม้ที่หัก4จุดที่มันต้องกระโดดข้ามไปใช่ป่ะ
เออ
แล้วแบบมันจะมีแบบพอคนมันรู้ว่ามัมมี่มันจะมาจากทางไหนมันจะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งพอมัมมี่กดกระโดดเมื่อไหร่ปุ๊บ มันเหมือนโดน force push อ่ะคุณโดนฟัดโลด้าคุณเอาควายธนูเป็ดพะโลโอนิตูดโอมังกรกระเด็นไปนู่นกระเด็นกลับไปแบบฝั่งที่คุณจากมา
ประเด็นคือบางครั้งอ่ะคุณจะมีสภาพเหมือนลูกปิงปองอ่ะถ้าสมมติว่าทั้งซ้ายทั้งขวาคุณมีคนเฝ้าเก่งๆอ่ะแล้วคุณถูกยิงอยู่ตรงกลางอ่ะแล้วคุณก็จะตกไปอยู่ข้างล่างแล้วคุณก็ตายเยี่ยงหมาแล้วความรู้สึกที่แย่สุดคืออย่างไอสุสานฟาโรห์ใช่ป่ะคุณจะมีจุดที่มันเป็นจุดที่หลบอ่ะที่เป็นทางแคบๆอ่ะซ้ายกับขวาแล้วคุณต้องยืนมองหน้ากันแล้วกันนะแล้วมันก็จะแบบเหมือนคุณก็แบบมันไม่สามารถช่วยกันได้หรอกเพราะว่าเลนใครเลนมันแต่คุณก็จะมองกันว่าเลนไหนคนเยอะกว่าแล้วคุณก็จะพยายามไปอยู่ฝั่งกัน
ไปอยู่ฝั่งนั้น
แล้วคุณก็ได้แต่หวังว่าจะมีเลนหนึ่งที่มันไม่แตกอะที่หลบมันจะมีอยู่ประมาณ5จุดเมนแล้วก็จะมีที่หลบแบบอมนุษย์หนึ่งอันที่เอาไว้ปิ้งปลากลัวสู้กันที่หลบหนึ่งก็คืออ่ะมีทางด้านซ้ายทางมุมใช่ไหมแล้วก็อีกมุมก็จะอยู่ตรงนั้นใช่ไหมมันก็จะมีจุดที่มันเอาไว้ให้คู่รักไปแอบกันอยู่สองคนที่เป็นในโลงศพเล็กๆอะที่ถ้าจะอยู่ด้วยกันก็คือคนหนึ่งต้องนอนแล้วคนหนึ่งต้อง on top ไม่งั้นเดี๋ยวนั่งไม่ได้เพราะว่าโลงมันเล็ก
แล้วต้องนอนเวลานอนต้องนอนอย่าให้ตีนโผล่นะ
หรือถ้าคุณอยากหรือ
โดนมัมมี่แคะลง
ถ้าคุณอยากชนะจริงๆคุณก็แค่ต้องซิมมัมมี่สักคนแล้วก็บอกว่าบังให้หน่อยแล้วก็ ให้มัมมี่ทำหน้าที่ของมันสักทีก็คือเป็น guardian ปกป้องคุณ
ไอเชี่ยมัมมี่บังนี่แม่งสุดยอดมากเลยบางคนมันไม่มีการขออะไรด้วยซ้ำอ่ะเขามาบังให้เองอ่ะเขาเป็นมัมมี่ที่ระลึกชาติได้เขาระลึกได้ว่าเขาเคยเป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนแล้วเขาก็มาบังให้แล้วก็จะมีคนที่แบบคนเล่นที่สนใจ gameplay จริงที่แม่งจะยิงไงมัมมี่บังแล้วออกไปสัตว์กูจะเล่นเกม
เป็นมัมมี่ที่กำกับโดยไอเจมกัน
ไอ้เจมส์กัน
แล้วคือพอไอ้จุดสองจุดที่มันจะเป็นซอยซ้ายซอยขวาที่พอมัมมี่มาบังอะมัมมี่จะไปไม่ได้แล้วมันจะมีมัมมี่พยายาม hop กลางอากาศเพื่อเลี้ยวกลางอากาศไปข่วนแม่งโคตร pain เนี่ยแล้วแบบถ้าเกิดคุณดูขาตัวเองไม่ดีมันจะมีมัมมี่พยายามต่อตัวกันข้างล่างเพื่อตีขาคุณอีกทีหนึ่ง
<laughs> จริงบางทีมันไม่ต่อตัวมันกระโดดจ้วงคลิกขวาใส่คนเดียวเข้าตีเลย <laughs> แบบโควิดถึงต้องบอกว่าคำสาปฟาโรห์นี่คือถึงประมาณแบบรองเท้าบูทคุณกลายเป็นมัมมี่เลย
ผมว่าไวรัสแม่งไม่ได้น่าเผยแพร่ผ่านทางสัมผัสผิวหนังนะละผมว่าแม่งผ่านทางเนื้อผ้า
มันถูกพาทอด้วยผ้าลินินไงคุณมันใช้การติดเชื้อผ่านผ้าสู่ผ้าดังนั้นถ้าสมมติว่าเราจะป้องกันเชื้อของมัมมี่ต้องจำไว้นะครับว่าใช้อะไรที่เป็นวัสดุที่ไม่ใช่ผ้าแล้วมันก็จะมีจุดที่มันเป็นทางขึ้นไอ้ทางขึ้นที่มันวนๆๆๆขึ้นไปเพื่อจะเจอผมแล้วทีนี้คือไอ้จุดข้างล่างอ่ะต้องกระโดดนั่งกระโดดนั่งถ้าเข้าไปนะถ้าเข้าไปได้แล้วก็หวังว่าคนข้างในทั้งหมดจะไม่มีใคร turn into mummy ก่อน เพราะไม่งั้นคุณจะเหมือนแบบคุณนึกภาพคุณเข้าไปยัดกันแล้วอะแล้วคนที่อยู่ข้างหลังสุดอะคนที่อยู่หลังสุดมันทานเลย
มันมีแต่พวกไปหลบที่ที่มันจะ make sense ว่ามันเป็นที่ที่ต้องใช้เวลาไต่ถึงจะขึ้นไปได้อะไรอย่างเงี้ยแม่งไม่มีใครเจอเสาหักแบบผมเลยผมกับเพื่อนสองคนอยู่ตรงเสาหักอะคนนึงใช้ลูกซองคนนึงใช้ M60 แล้วถ้าเกิดคนใช้ลูกซองแม่ง reload กระสุนผิดจังหวะนะแล้วคน M60 แม่ง reload พร้อมกันนะลาก่อน
มันก็เป็นอย่างนั้นทุกจุดแหละถ้าคุณโหลดแล้ว firepower คุณไม่พอแล้วคุณโดนมัมมี่ double penetrate สองตัวก็คือตายแล้วทีนี้ใช่ไหมนอกจากไอ้จุดล่างอะไอ้จุดบนข้างบนมันก็จะเป็นไอ้พวกแบบว่าคนที่มันยืนอยู่ในไม้ห้อยๆข้างบนอะแล้วก็เอาสี่รูยิงยิงหยุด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 มันแล้วก็จะมีคนที่แบบคอยวิ่งจูให้หรือถ้าเก่งๆหน่อย ก็อาจจะวิ่งทั้ง map เลย ซึ่ง
เป็นตัวล่อใช่ไหม
ซึ่งตำแหน่ง parkour นี่มีให้เฉพาะคนเก่งเพราะถ้าไม่เก่งอย่าเสลอ
มันคนไม่เก่งก็เป็น parkour ได้นะเดิมด้วยการกด print screen รัวๆแล้วตัวคุณจะ
ทำไมวะ
warp เว้ยเพราะว่ามัน lag
<laughs>
แบบโอ้โหเฮียมัน warp ได้มัน warp ได้
คำสาปฟาโรห์
<laughs> ผมชอบมันจะมีไอ้ตรงไม้บวกที่มันจะเป็นทางเชื่อมชั้นสองของไอ้ทางวนของคุณเนี่ยไอ้ทางไม้บวกเนี่ย
อืม
ถ้าคุณสามารถหลบมัมมี่บนไม้บวกได้ด้วยการกระโดดข้ามไว้เลยแม่งโคตรเท่กันผมกระโดดข้ามนะซอมบี้ไอ้มัมมี่มันวิ่งตามหลังผมกระโดดข้ามไปแล้วผมหันหลังกลับมายิงมัมมี่ตุ้มแม่งตกไปข้างล่างแม่งเดินหาทางวิ่งกลับขึ้นมาใหม่
ถ้าเป็นชีวิตจริงแล้วมัมมี่วิ่งเร็วขนาดนี้ผมคิดว่าผมอาจจะอยากเป็นมัมมี่นะ
<laughs> คุณไม่จำเป็นต้องเป็นมัมมี่คุณก็วิ่งเร็วได้นะ
ต้องบอกว่าหมวดมัมมี่ถ้าคุณใช้อาวุธเริ่มต้นคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยมีพลังนะแต่ว่ามันสนุกเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณได้ร่วมมือกับเพื่อนมนุษย์คนอื่นที่มันเติมแล้วถ้ามันตายเราก็ได้แต่หวังว่ามันจะหาเราไม่เจอ <laughs>
<laughs>
ก็คือทีเนี้ยถ้าสมมติว่าคุณไม่อยากจะเจอสภาพอย่างนี้คุณก็ต้องไปเล่นอีกหมวดหนึ่งซึ่งมันก็คือหมวดที่คนที่ชอบดูคาวบอยปะทะเอเลี่ยนอย่างผมจำเป็นจะต้องเล่นซึ่งมันจะเป็นหมวดไหนอื่นไม่ได้เลยถ้ามันไม่ใช่ โหมดคนเหล็กปะทะมัมมี่มันคือมัมมี่แต่ better เพราะว่าครั้งนี้ ผมจะไม่ใช่ผู้หนีอีกแล้วเว้ยครั้งนี้เราจะไม่ใช่ฝ่ายหันหลังให้นายแล้วก็แน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดไม่ได้ benefit คนเล่นนะไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่าทรงพลังขึ้นสิ่งที่ benefit ที่สุดก็คือ Xshot สามารถขายมัมมี่ร่างใหม่กับคนเหล็กร่างอื่นได้แล้วคุณก็จะได้เห็นประสบการณ์อีกแบบหนึ่งก็คือคุณจะเห็นRip off Arno ที่กำลังไล่ฆ่ามัมมี่อยู่จนกระทั่งคุณเจอมัมมี่ที่มันเป็นมัมมี่จับแล้วมันจับคุณแล้วคุณก็เห็นอาโนโดนขึงพืชด้วยสายฟ้าสีฟ้าแล้วก็ตีตีนจนตาย
มันคือ Smoker จาก Left 4 Dead แต่ Smoker มันจะไปเท่อะไรถ้ามันใช้แค่ลิ้นกับลำไส้
ไอ้ช็อตมีทุกอย่างให้คุณนะเว้ยมันมีทั้งโหมดมัมมี่เจอคนเหล็กมันมีคุณปะทะคนเหล็กแล้วกองทัพคนเหล็กก็คือแบบก็คือ basically มันคือทหารธรรมดา skin คนเหล็ก
แต่อย่างเดียวคือมันเต้นไม่ได้ถ้ามันเต้นได้ถึงจะน่ากลัว
อย่าได้หวังถ้าคุณคิดว่าคุณจะได้เห็นแบบ Terminator ฉากเปิดแบบสู้กับ Skynet ตึงๆหุ่นโหดๆไม่คนเหล็กมันวิ่งเร็วกว่ามึงอีก
แต่เราเป็น Resistance <laughs> คนเหล็กแม่งโดนยิงกระบาลตัวตีลังกา
<laughs> ผมจำไม่ได้ว่ามันแปลงเป็นหมุกได้ไหมแต่ว่าคือทุกอย่างที่คุณใช้กับคนได้คุณใช้กับคนเหล็กได้
เต้นหลังกำแพงมอง
<laughs> แล้วพอเป็นโหมดมัมมี่ก็ค่อยค่อยขึมหน่อยโหมดธรรมดานี่อย่างทีม แล้วคือพอมาเล่นโหมดมัมมี่คุณก็จะได้แบบเดี๋ยวคุณจะเจอประสบการณ์หัวลุกเนี้ย
<laughs>
แล้วแม่งแบบผมจำไม่ได้ว่ามันใช้ motto ว่าอะไรแต่มันจะเป็นคนเหล็กสี่คนเนี้ยแล้วก็เจอแบบพวก <laughs> พี่เราผีเวตาล <laughs> ฝูงแบบผีหาโยธยาพุ่งเข้าไป
ฝูงมัมมี่ <laughs>
พุ่งเข้าไปเพื่อจับผีคุณ <laughs> ที่สุดก็คือคุณจะมีอะไรคุณจะมีผีสามสี่แบบมั้งมีตัวธรรมดาที่ปกติแล้วมันคือเหมือนมัมมี่ธรรมดาแต่พอคุณอยู่โหมดนี้คุณโดนคนเหล็กยิงตายอย่างไวคุณมีตัวที่มันเลือดเยอะหน่อยเก่งหน่อยคุณมีตัวจับก็คือ Smoker แต่ใช้สายฟ้า แล้วก็คุณมีผีระเบิดตัวเองแล้วก็มีไอ้อ้วนที่เป็นแท้งในขณะที่คุณกำลังไล่ล่าคนเหล็กอย่าง intense พร้อมกับแชทที่กำลังจีบกันจากคนภาคกลางและภาคเหนือใครบอกว่า Hi5 คือโซเชียลเน็ตเวิร์กที่คนไทยใช้เยอะที่สุดในเมื่อเรามีแชทกลางโทรโข่งห้อง VIP แล้วผมว่าสิ่งที่มันน่าสนใจอย่างหนึ่งคือมันชื่อว่าฟาโรห์กระหายเลือดแต่สิ่งที่มันกำลังตีอยู่มันคือมันตีคนเหล็กที่แม่งไม่มีเลือดด้วยซ้ำ
เพราะมันเป็นฟาโรห์กระหายเลือดไงคนเหล็กมาขัดขวางการหาเลือดเนื้อมันและคุณดูนะมันเป็นคนเหล็กใช่ป่ะคนเหล็กนี่คือแข็งแรงกว่าคนปกติมากโดนมัมมี่ตีเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใช่ไหม
เข้า
เข้า <laughs> แต่ทำไมเวลามันถือ M60 มายิงมันยังต้องกดนอนยิงอยู่วะกูไม่เข้าใจ
เพราะว่ามันแค่ปรับ stat เลย ผมผิดหวังมากที่คนเหล็กมันกดเต้นฮิวไม่ได้มันต้องเก็บกล่องยา
<laughs> แล้วถ้าคุณซูมเข้าไปดูหน้าคนเหล็กดีๆนะคุณจะพบว่าจริงๆแล้วคุณไม่ใช่ inferior race อย่างพวกคนยุโรปหรือคนผิวขาวเว้ยแต่จริงๆแล้วคุณคือ superior being คุณคือคนเอเชียที่สามารถคิดเลขได้เร็วกว่าคนยุโรปถึง3เท่า
คืออะไรวะ
มันเป็น
อ้าวเหรอ อาโนเป็นอาหวัง แล้วจริงอยู่เนี่ยผมไม่เคยรู้เลยว่าผมไม่ได้เล่นเป็นอาโนผมเป็นอาหวังมาตลอด
อาโนไม่ได้ผมดำไม่ใช่แล้วคือโหมดมัมมี่อะมันจะมีด่าน rip off มากมายที่แบบคุณคิดหรือเปล่าว่าถ้าหากคุณหนีมัมมี่ในดีดัส2มันจะรู้สึกมันจะเกิดอะไรขึ้นแม่งมีด่านดีดัส2มีด่านอะไรเงี้ยที่แม่งมีเนื้อเรื่องด้วยนะมันเนื้อเรื่องเชื่อมจากสุสานฟาโรห์โคตรเจ๋ง
ก็เหมือนอย่างที่เราเห็นนะเราไม่ได้เลือกมาอยู่ใน Xshot ใช่ไหม Xshot ต่างหากที่เลือกเราเข้ามา สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในโหมดอะไรก็คือการที่คุณถูกจับแล้วคุณเหลือคนสุดท้ายแล้วประเด็นคือไม่มีใครตีคุณเลยมัมมี่ทุกคนแม่งยืนเลฟคุณด้วยสายตาแล้วก็แบบปล่อยให้คุณโดนขึงตายด้วย damage ที่มันน้อยนิดแล้วก็งึงึงึ
คุณคิดสภาพคุณเป็นหุ่นยนต์สังหารรุ่นพิเศษส่งมาจากอนาคตสามารถใช้อาวุธได้หลายรูปแบบ แม่งโดนไฟฟ้าช็อตตาย
ทำไมมัมมี่มันถึงไล่ไฟฟ้าออกมาได้วะ
มันเป็นเวทมนต์คุณเป็นฟาโรห์คุณไม่รู้ได้ไงว่าคุณมีเวทมนต์
ผมสร้างพีระมิดยังไม่เสร็จเลยผมจะไปเอาเวทมนต์มาจากไหนวะ คำสาปฟาโรห์
จริงๆโหมดมัมมี่เนี่ยนอกจากที่มันจะเป็นโหมดมัมมี่ธรรมดามันทำให้ผมนึกถึงวัยเด็กของผมไปที่เป็นคุณเคยวิ่งแปะเพื่อนปะ แปะมันสัตว์ประหลาดอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกันเลยนะเป็นมัมมี่เนี่ยคนมันเริ่มจากคนเดียวก่อนเหมือนกับเวลาคุณเล่นวิ่งไล่แปะเลย
มันก็เป็นคอนเซปต์มันไม่ใช่เหรอโหมดซอมบี้โหมดมัมมี่วิ่งแตะแต่ทีเดียวตายแต่ทีเดียวกลายเป็นพวกเดียวกันโหมด infected
นั่นแหละนั่นก็คือความสนุกของมันเลยมันทำให้เรานึกถึงวัยเด็กที่เราอาจจะไม่เคยมี
ต้องบอกว่ามันทำให้คุณหัวระนึกถึงวันวัยเด็กที่คุณดูหนังเกรดบีที่มันเกี่ยวกับหนังมัมมี่เรื่องที่99ของคุณ
<laughs> ผมดู The Tamer มาขอโทษนะ
คุณได้เล่น รับบทเป็นพระเอกหนังมัมมี่เลยเว้ยถ้าคุณปากัวเก่งส่วนถ้าคุณรับบทไม่เก่งคุณก็กลายเป็นแค่ไอ้มัมมี่ในสุสานฮ่องเต้
<laughs>
ก็ตั้งแต่ที่มันทำมาตั้งแต่Metal Slug มัมมี่ในเกม whatever เกมแฟตทุกเกมที่ผมเล่นใน Y8 แต่ก่อนนะสื่อมันก็ทำให้เราเห็นว่ามัมมี่มันน่ากลัวแล้วสุดท้ายแล้วใครจะไปรู้ว่าสักวันหนึ่งสุดท้ายแล้วผมจะกลายเป็นมัมมี่ได้ซะเอง แล้วแน่นอนว่าอะไรที่ผมเป็นมัมมี่แล้วผมก็ติดใจเพราะว่ามัมมี่มันตลกหนังมัมมี่มันจะดูดวิญญาณคุณนะคุณแต่ว่าแบบหลังจากที่ผมเล่น Metal Slug มาผมไม่คิดว่ามัมมี่อย่างผมจะไปดูดอะไรได้นอกจากดูด ในเร็วแล้วทีนี้คือพอไล่มาเรื่อยๆสุดท้ายแล้วคุณกลายเป็นมัมมี่คุณได้เห็นว่ามัน wonky แค่ไหนตัวมันนิ่มแค่ไหนผ้าพัน M4 ของคุณที่เอามาผูกตัวคุณนี่มันไม่ได้ช่วยให้คุณยิงแรงขึ้นขนาดนั้นหรอคุณมีทุกอย่างคุณมีมัมมี่ยงโยยงยกคุณมีมัมมี่ขว้างระเบิดขวดมัมมี่กระโดดสูงมัมมี่ BDSM จับคนเหล็กมัดแล้วก็สุดท้ายแล้วไม่ว่าคุณจะเป็นมัมมี่มากแค่ไหนสิ่งที่เราก็ยังขาดไปอยู่ดีก็ยังคงเป็น มัมมี่เหมือนเดิม